ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จับไก่นะครับมาท่านที่รอไก่อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็ลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากโจ้ภูไทนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดทีละคู่นะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ไปอย่างนี้นะครับ ไล่ไป คู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามคู่ที่สี่นะครับ ก็จะมีอยู่สี่คู่นะครับ ที่จับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวา ด้านขวาของหน้าจอนะครับ ด้านขวามือนะครับ เอาง่ายๆด้านขวามือนะครับมาเดี๋ยวไล่ไปทีละคู่เลยนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคา รายละเอียดไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้เข้าใจรายละเอียดอะไรชัดๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามานะครับ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามสำหรับทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านที่รักไก่ต่อนะครับ ชอบสายต่อไก่นะครับไม่ควรพลาดนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน ชุดนี้เป็นไก่ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไก่จับใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ จับใหม่ๆตื่นๆเลยนะครับ มา คู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งจะเป็นสายหงอนใหญ่ ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ หูขาวชัดเจนนะครับมา สีสันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มันมืดๆนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ นี่นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ก็จะหงอนใหญ่ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้คู่นี้ เอาไปก็พร้อมเอาไปผสมได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ นี่ นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ราคานะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เปิดที่ราคาแปดร้อยบาทนะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ไก่อยู่ภูพานสกลนครนะครับ คู่นี้หงอนใหญ่ๆนะครับ ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับแปดร้อยนะครับ สวยๆนะครับ มาเดี๋ยวไปดูคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองจะเป็น สีขาวนะครับ ไก่สีขาวนะครับ จัดไปเลยหนึ่งคู่นะครับ ท่านที่ชอบ สีขาวๆสายขาวนะครับ หูอาจจะเป็นด่างๆนะครับสำหรับไก่ สีขาวนี้นะครับ หูจะเป็นด่างๆนะครับ ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ ก็เอาไปเลยราคาเบาๆนะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ก็จะเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ราคาก็ไม่รวมส่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไก่อยู่ภูพานสกลนคร เปิดแปดร้อยนะครับ คู่ที่สองนะครับเอ้ย คู่ที่สองเจ็ดร้อยนะครับ สีขาวนะครับ มาคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามนะครับ นี่ คู่ที่สามนะครับ ก็สวยๆเหมือนกันนะครับ ตัวเมียลายอย่างสวยนะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับ ไก่ยังตื่นอยู่นะครับ ตื่นมากนะครับ ไก่เพิ่งจับเมื่อคืนนะครับ คู่ที่สามก็ราคาเจ็ดร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียอย่างสวยนะครับ ตอนนี้ ขอแบ่งเป็นคู่ตามคลิปที่ลง ให้ชมนะครับ ไก่ก็ยังมีมีไม่เยอะนะครับ ไก่ยังจับไม่ได้นะครับ คู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่จะเป็นปลาดูนะครับ สีปลาดูนะครับ นี่นะครับ ยังตื่นตื่นมากนะครับหงอนก็เริ่มจะ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ไก่ค่อนข้างตื่นนะครับ นี่หงอนเขาเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มจะหดๆแล้วนะครับเพราะตื่น นี่นะครับปลาดูนะครับ ตัวนี้สีปลาดู แจ่มๆสวยๆนะครับ คู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่ก็เอาไป ง่ายๆเท่ากันดีกว่านะครับ ง่ายๆเจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับเจ็ดร้อยเหมือนคู่ที่สองคู่ที่สาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ จะขึ้นอะไรให้ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้หน้าโปรไฟล์นะครับ โอเคครับผม ก็ มาด้วยกันสี่คู่นะครับ ทั้งหมดเฉพาะคู่ที่หนึ่งนะครับจะแปดร้อยนะครับหงอนใหญ่ๆทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ เป็นหงอนใหญ่นะครับ ก็จะแปดร้อยส่วนคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่นะครับ ก็จะ คู่ละเจ็ดร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ราคายังอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือยังไง เดี๋ยวลงคลิปแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ ก็สี่คู่นะครับ วันนี้ลงคลิปให้แล้วนะครับ สนใจพร้อมจบ ทัก หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ